สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและในวิดีโอนี้ครับจะเป็นเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับมาม่าครับเฮ้ยไม่ใช่ดิมาม่าไม่ใช่มาม่าเป็นยี่ห้อเป็นเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
555INFINITY
ถ้าพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อนๆนึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไร หนึ่งก็คือถูกประหยัดใช่ไหม <laughs> และสองก็คือโซเดียมครับบอกเลยถ้าเพื่อนเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจกับสุขภาพนะครับจะรู้ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยจะแบบโอ้โหโซเดียมเยอะมากแทบทุกยี่ห้อทุกแบบเลยครับโซเดียมเยอะจริงๆครับคือตามปกตินะครับโซเดียมที่คนหนึ่งคนได้รับต่อวันเนี่ยไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมครับซึ่งค่าเฉลี่ยของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่าที่ผมเห็นเยอะๆในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ประมาณพันกว่า 1,200 ถึง 1,700 1,800 ครับคิดดูดิครับเกือบจะเท่ากับวันหนึ่งที่เรากินได้เลยนะครับ 2,000 มิลลิกรัมมาและนี่คือแค่มาม่าซองเดียวไงแล้วจากอาหารมื้ออื่นของเราอีกอะผมกล้าพูดเลยนะครับว่าถ้าเกิดวันไหนเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยวันนั้นจะเป็นวันที่เรากินโซเดียมเกินความต้องการของร่างกายทันทีครับแน่นอนฟันธง confirm ครับอันนั้นไม่เท่าไหร่ครับบางทีก็ 1,200 1,500 1,700 1,800 อะไรเงี้ย 1,800 นี่ก็ว่าเยอะนะเกือบ 2,000 แล้วนะครับแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ครับผมไปเจอข่าวใหญ่ล่าสุดนะครับเวิร์กพอยต์ลงเลยนะครับซึ่งแบบเฮ้ยเป็นข่าวที่โหดเหี้ยมมหึมาอลังการแบบบ้าที่สุดมากๆครับมันคือข่าวนี้ครับ มีคนแชร์กันนะครับว่ามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งครับติดเขียนหน้าซองนะครับว่ามีโซเดียมถึง 26,240 มิลลิกรัมครับหรือว่าง่ายนะครับว่าเราเอาโซเดียมที่กินได้มากสุดต่อวันมารวมกันเนี่ย13 วันเต็มๆครับมากินอยู่ในซองเดียวครับ ซึ่งสาธารณสุขเขาก็เตือนนะครับว่ากินมากๆระวังไตพังและหัวใจวายนะครับทีนี้ครับเพจที่เขาแชร์เนี่ยเขาไม่ได้บอกยี่ห้อครับเขาแค่บอกว่าเป็นบะหมี่นำเข้ายี่ห้อหนึ่งครับผมก็อยากจะจับมาโชว์เพื่อนๆดูมากเลยนะครับว่ามันคืออะไรจะได้ช่วยเตือนกันว่าเอ้ยอย่าไปกินเลยนะมันโซเดียมเยอะมากเกินไปนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมก็เลยไปที่ท็อปมาครับและผมก็ไปหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากต่างประเทศหลายๆประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนญี่ปุ่นเวียดนามหรือของไทยอะไรก็ตามครับนี่กองอยู่เต็มโต๊ะทั้งหมดตรงนี้แล้วครับเรามาลองนั่งไล่ดูโซเดียมกันแต่ละซองแต่ละซองดีกว่านะครับว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่าที่ผมหามาได้อยู่เนี่ยมันมีโซเดียมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับไม่แน่นะครับผมอาจจะได้เจอซองที่มันมีโซเดียมแบบ 26,000 อย่างนั้นก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเล่นคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายของคลิปครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าการกินโซเดียมเยอะแล้วมันทำไมถึงไม่ควรกินเกินที่เขาแนะนำนะครับมาดูกันก่อนนะครับ นี่ครับตัวอย่างคร่าวๆที่ผมเจอและซื้อมานะครับหลายประเทศเลยมีเวียดนามมีจีนมีเกาหลีมีญี่ปุ่นอะไรเต็มไปหมดเลยมาจากตรงนี้ผมก็ลืมแล้วจำไม่ได้อะไรเป็นอะไรนะครับก็ไม่เป็นไรเราดูแค่ตัวโซเดียมพอเราสนใจแค่ตัวโซเดียมนะครับนี่ทั้งหมดนี่มีกี่ซองเนี่ย2 4 6 8 10 12 13ครับมี13แบบนะครับเรามาดูกันนะครับว่า13แบบนี้ปริมาณของโซเดียมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อ่ะมาในการเปรียบเทียบปริมาณโซเดียมตรงนี้นะครับ ตอนนี้ง่ายๆมากนะครับผลิตภัณฑ์ที่ขายในประเทศไทยอ่ะเขาจะมีฉลากตัวนี้อยู่เนี่ยมีขาวๆที่บอกทุกอย่างครับบอกจำนวนแคลอรี่บอกจำนวนพลังงานน้ำตาลไขมันโซเดียมเนี่ยทุกอันมีหมดเห็นไหมจะเล็กจะใหญ่ทุกอันมีหมดทุกยี่ห้อมีหมด มันก็จะง่ายหน่อยครับที่เราดูได้เลยครับแต่ทีนี้ครับการดูปริมาณโซเดียมเนี่ยเราดูแต่ปริมาณของมันอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเทียบกับน้ำหนักด้วยถูกป่ะผมเปรียบเทียบดู2อันนั้นนี่ก่อนนะเอาง่ายๆเลยอันนี้ เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับแบบง่ายๆเลยนะให้ดูที่ปริมาณโซเดียมครับนี่ซองสีดำอันนี้นะครับโซเดียมอยู่ที่ 1,580 มิลลิกรัมครับส่วนอันนี้ครับนี่ อยู่ที่ 1,280 นะครับ ถ้าเรามองแค่นี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ซองสีดำเนี่ยโซเดียมมันมากกว่าถูกไหมครับแต่เราต้องดูที่น้ำหนักของมันด้วยครับเหมือนอย่างตัวสีดำนี่ครับนี่น้ำหนัก100กรัมครับส่วนอันนี้ครับน้ำหนักเพียง55กรัมเท่านั้นครับเพื่อนๆคิดง่ายๆนะครับอันนี้55กรัมโซเดียม 1,280 นะครับถ้าใช้เท่ากัน100นึงอ่ะก็เท่ากับอันนี้2ซองเท่ากับว่าถ้าเกิดเราจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อนี้ให้ได้น้ำหนักเท่ากัน100กรัมนะครับแล้วก็ได้โซเดียมประมาณ 2,400 มิลลิกรัมนะครับพูดง่ายๆใช่ไหม เข้าใจไหมเป็นประมาณนี้นะครับแต่ในวันนี้ผมก็จะไม่ได้เปรียบเทียบแบบลึกซึ้งเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมแค่โชว์ให้ดูหน้าซองของแต่ละอันแล้วกันนะว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ย1ซองมีโซเดียมเท่าไหร่อันเนี้ย1ซองมีโซเดียมเท่าไหร่แค่นั้นพอนะมางั้นเรามาเริ่มไล่ดูกันเลยครับนู่ไล่มาตรงนี้เลยทั้งหมดนี่เลยนะครับดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมาเลยมาครับอันดับแรกเรามาดูยี่ห้อยอดฮิตที่สุดในประเทศไทยเลยแล้วกันนะครับนี่มาม่าครับเรามาดูครับปริมาณโซเดียมของมาม่าครับตรงนี้อยู่ที่ 1,280 มิลลิกรัมนะครับสำหรับซอง55 กรัมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นซองที่พอกินอิ่มแล้วก็โซเดียมไม่มากจนเกินไปนะครับต่อไปครับนี่ยำยำสุกี้ครับผมสุ่มมา1รสนะครับอันนี้โซเดียมอยู่ที่ 1,350 มิลลิกรัมครับน้ำหนัก55 กรัมเท่ากันครับใกล้เคียงกันของไทย2ยี่ห้อ ต่อไปครับเอาเป็นโซนแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยดีกว่านะคือที่ผมซื้อมามันจะมีจากหลายประเทศนะครับอันนี้เป็นโซนแบบเกาหลีนะครับผมมีทั้งหมด4อันนะเป็นแบบซอง2แล้วก็เป็นถ้วย2นะพอดีตอนนี้กำลังติดซีรีส์เกาหลีครับเราต้องกินลำยองกันนะครับ <laughs> คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีเรียกลำยองกันนะครับอ่ะมาดูนะครับอันนี้ครับชีสราเมงครับโซเดียมอยู่ที่ 1,820 มิลลิกรัมครับอุ้ยเกือบจะเกินแล้วเห็นไหม 91% แล้วครับอุ้ยนิดเดียวนิดเดียวโชคดีนะที่ยังไม่เกินนะครับแต่อันเนี้ยขนาดอยู่ที่111 กรัมนะครับอู้เลขสวยจัง111 กรัมครับต่อมาครับนี่รสทะเลเผ็ดครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูครับโซเดียมอุ้ยใกล้เคียงกันเลย 1,860 ครับคล้ายๆเมื่อกี้นะครับเห็นไหม 93% ครับก็คล้ายๆกันแต่อันนี้มากกว่าหน่อยนึงครับ130 กรัมนะครับอันนี้ผมว่าน่าหนักพวกเครื่องอะไรอย่างนี้แหละมั้งเนาะโอเคก็ยังไม่เกิน 2,000 นะต่อมาครับเป็นแบบถ้วยครับราเมงกิมจิครับว้าวดูสิ 1,470 มิลลิกรัมครับ เย่ยังไม่เกิน อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 70 กรัมครับมันก็ใช้แบบตามปริมาณมาเลยเนาะ น้ำหนักน้อยโซเดียมก็น้อย น้ำหนักเยอะโซเดียมก็เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เกิน 2,000 นะ ต่อไปครับ นี่ก็เป็นซุปของเกาหลีเหมือนกัน อันนี้อะไรไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไหนโซเดียมอยู่ไหน นี่ครับ 1,320 มิลลิกรัมครับ เย่ก็ยังไม่เกินอยู่ดีครับ อันนี้น้ำหนัก 68 กรัมครับ ผ่านของเกาหลี4อันนี้ผ่านหมดเลยครับ ไม่เกิน 2,000 นะ ของเกาหลีนี่หมายความว่าผลิตที่ประเทศเกาหลีเลยนะครับ เพราะว่าอันต่อไปเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้นะครับ ปึ้งมองผ่านๆจะเหมือนเกาหลีนะมองมันผ่านเหมือนแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดีเพราะมันก็เป็นภาษาจีนนะบางทีมองมันผ่านนึกว่าของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับอันนี้ของฮ่องกงครับนิสซินนี่เป็นยี่ห้อของฮ่องกงนะครับมาดูครับของฮ่องกง2รสนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับเริ่มสีดำเมื่อกี้ก่อนก็เห็นกันแล้วเนาะตอนแรกเนาะอยู่ที่ 1,580 มิลลิกรัมครับน้ำหนักของสินค้าคือ100 กรัมครับยังไม่เกินนะครับ100 กรัมด้วยอิ่มท้องและต่อไปสีส้มอันนี้ครับก็น่าจะมากกว่านิดนึง 1,690 นะครับ100 กรัมเช่นกันมันอยู่ที่รสชาติด้วยแหละนะแสดงว่าบางทีรสชาติที่อาจจะต้องเข้มข้นมากขึ้นอย่างเช่นเงี้ยคล้ายๆจะเป็นต้มยำนะฮอกไกโดมิโซะมีโซเดียมมากขึ้นหน่อยหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นแบบรสจืดๆหน่อยรสงามั้งรู้สึกถ้าจะไม่ผิดนะมันก็ตามนั้นนะครับโอเคของฮ่องกง2ห่อนี้ก็ไม่เกิน 2,000 ครับต่อไปครับจะเป็นยี่ห้อจากประเทศจีนครับผลิตในประเทศจีนเลยนะครับก็จะทรงๆแบบหมาล่าแบบเครื่องเทศเยอะๆนะครับซึ่งรสจัดอย่างนี้โซเดียมเยอะแน่นอนเลยครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับอันแรกก่อนนะครับฮะ850 มิลลิกรัมครับเฮ้ยผิดคาดครับนึกว่ารสจัดจะแบบว่าโซเดียมเยอะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้น้ำหนักอยู่ที่90 กรัมครับ เฮ้ยได้อยู่นะน้ำหนักประมาณของเกาหลีเลยนะครับแต่โซเดียมไม่ถึงพันเลยครับ850เองว้าวเฮ้ยอ๋ออันนี้รสไม่ค่อยเผ็ดมากลองดูอันที่นี่เป็นอันรสจัดอย่างนี้น่าจะเห็นผลความแตกต่างนะครับดูสิเฮ้ย860เหมือนกัน เอ๊ะแปลกจังครับมาม่าของจีนนี่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ90 กรัมเหมือนกัน ว้าวสองอันนี้ไม่ถึงพันครับว่าดูเป็นทางเลือกที่ดีนะถ้าต้องการจะกินนะครับแต่ก็นั่นแหละเรื่องรสชาติอีกไม่รู้ว่าถูกใจคนไทยอย่างเราหรือเปล่านะครับมาม่าจากประเทศจีนนะแต่ถ้าพูดถึงแต่เรื่องโซเดียมนี่เรียกว่าผ่านนะครับเย่ อ่ะต่อไปครับนี่อันนี้อันเดียวเลยครับเป็นมาม่าจากสิงคโปร์ครับว้าโคคา Signature อ๋อโคคาของสิงคโปร์ครับเพิ่งรู้ <laughs> อยู่ในนี่900 มิลลิกรัมครับสุดยอดน้ำหนักอยู่ที่70 กรัม70 กรัม900 มิลลิกรัมกำลังโอเคนะไม่เกินพันพอกินอิ่มได้เยี่ยมวู้และคู่สุดท้ายนี่ครับอาจจะไม่ค่อยเห็นในบ้านเราเท่าไหร่นะครับเป็นของเวียดนามของเวียดนามนี่เรียกว่าอะไรเฝอใช่ไหมจะเรียกว่าเป็นเฝอเนาะ <laughs> อ่ะมาลองดูกันครับว่าเฝอจะเท่าไหร่นะครับเอาซองแดงนี่ก่อนครับสีแดงแรงฤทธิ์นะปึ๊บ 1,720 อุ้ยใกล้ครับใกล้จะหลุด 2,000 แล้วครับนิดเดียวแต่ยังไม่เกินอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 65 กรัมนะครับคือเทียบประมาณสัดส่วนแล้วใกล้ๆกับมาม่าในบ้านเราประมาณนั้นนะครับลองดูอีกซองหนึ่งสิปึ๊บใกล้เคียงกันครับ 1,720 มิลลิกรัมครับแล้วเรา65 กรัมเท่ากัน ก็เท่ากับว่าของเวียดนาม2อันนี้ก็ได้อยู่นะครับไม่เกิน 2,000 เท่ากับว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในวันนี้ทั้งหมดที่เราเอามาลองสุ่มดูกันคร่าวๆนะครับไม่มีอันไหนมีโซเดียมเกิน 2,000 มิลลิกรัมเลยครับก็เรียกได้ว่าตรงถูกต้องตามมาตรฐานเป๊ะเลยนะ โชคดีนะที่ไปเจอไอ้ซองที่ 26,000 นะครับไม่งั้นช็อกแน่เลยนะครับเย้ อ่ะโอเคในขั้นแรกเราก็สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอันที่ผมเจอที่ขายในตามห้างอะไรเงี้ยไม่มีเกิน 2,000 มิลลิกรัมครับแต่เหมือนที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่าวันหนึ่งเราไม่ได้กินแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียวไงเรากินอาหาร3มื้อแล้วในอาหารแต่ละมื้อก็มีโซเดียมอยู่แล้วโซเดียมเป็นธรรมชาติอ่ะมีอยู่แล้วในเนื้อสัตว์ครับแล้วเวลาเรากินอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยพวกเครื่องปรุงต่างๆก็มีโซเดียมอีกหรือว่าพวกขนมอะไรก็ตามที่ใส่ผงฟูเนี่ยก็จะมีโซเดียมอีกอ่ะมันก็มีแล้วมีอีกมีแล้วมีอีกอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับเรามาทำความรู้จักกับโซเดียมโซเดียมคืออะไรเคยรู้แค่ว่าโอเคกินมากๆไตพังแล้วมันพังยังไงเพราะอะไรยังไงนะครับมาเดี๋ยวผมพูดช้าๆชัดๆเป็นภาษาชาวบ้านให้ฟังง่ายๆนะเอาง่ายๆเลยนะครับโซเดียมเนี่ยคือเกลือชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการควบคุมสมดุลของน้ำและของเหลวในร่างกายทั้งควบคุมระบบความดันโลหิตการทำงานของเซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อรวมไปถึงการดูดซึมสารอาหารด้วยครับซึ่งปกติแล้วในร่างกายของคนเนี่ยต้องการปริมาณของโซเดียมที่แตกต่างกันไปนะครับแต่เฉลี่ยแล้วทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมครับมันเยอะขนาดไหนครับ 2,000 มิลลิกรัมเปรียบเทียบกับเกลือละกันนะครับ 2,000 มิลลิกรัมก็คือเกลือประมาณ 1 ช้อนชาครับย้ำนะครับ 1 ช้อนชาช้อนที่เรากินยาเนี่ยแหละครับประมาณนั้นเลยครับต้องการแค่นั้นครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าตกใจนะครับว่าอาหารที่เรากินปกติทั่วไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่อาหารตามสั่งต่างๆเนี่ยเรากินปกติแค่นั้นก็ได้ปริมาณโซเดียมเทียบเท่าที่ร่างกายต้องการต่อ1วันแล้วครับอ้าวเฮ้ยนี้เรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างนี้ก็คือแบบพุ่งไปไกลเลยนะครับใช่ไหม ใช่ครับประมาณนั้นนั่นแหละครับแต่ก็คือเราก็ไม่ได้กินมาม่าทุกวันไงวันนี้กินครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยกินใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดกินทุกวันนะก็น่าเป็นห่วงนะครับแล้วนี้ครับถ้าเกิดเรากินโซเดียมเยอะมากเกินไปล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นครับสั้นๆเลยนะครับไตเสื่อมครับเพราะไตมีหน้าที่ในการขับโซเดียมที่เป็นส่วนเกินของร่างกายครับผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าเป็นเหมือนเวลาเราอาบน้ำอย่างเงี้ยปกติเราอาบน้ำแล้วกดสบู่ทั่วตัวปุ๊บปุ๊บแล้วก็ล้างสะอาดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีสบู่น้อยล่ะและมีสบู่แบบสบู่เหลวหยดเดียวอย่างเงี้ยไม่มีทางที่เราจะอาบน้ำให้สะอาดทั้งตัวได้ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับการที่เรามีโซเดียมมากเกินไตของเราไม่สามารถขับโซเดียมออกได้ทันครับมันก็จะทำให้ส่วนเกินนั้นน่ะคั่งค้างอยู่ในร่างกายของเราครับและไตก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นจนสุดท้ายไตอ่อนเพลียไตพังอ่ะพูดง่ายๆเหมือนพวกเครื่องจักรต่างๆอ่ะทำงานหนักมากเกินก็พังใช่ไหมล่ะไตของเราก็เช่นกันครับทีนี้พอไตพังรวมถึงเกลือที่เข้าในร่างกายมากก็จะส่งผลเสียตามมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับทั้งการบวมน้ำส่งผลให้ความดันโลหิตสูงเกิดโรคไตโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบตันครับผู้บอกไปในตอนต้นนะครับว่าโซเดียมเนี่ยมีความสำคัญต่อการควบคุมสมดุลของน้ำและของเหลวในร่างกายใช่ไหมล่ะจำไว้ให้ดีนะครับโซเดียมไม่ใช่สารที่เป็นอันตรายครับ แต่ไม่ควรกินมากเกินที่ร่างกายต้องรับต่อ1วันครับถ้ารับในปริมาณที่พอดีมันคือประโยชน์ครับโซเดียมมีประโยชน์ต่อร่างกายครับแต่ถ้ามากเกินไปก็จะไม่ดีนะครับนี่นะครับคือเรื่องวุ่นๆของมาม่าในช่วง 2-3 วันนี้ที่เขาแชร์กันนะครับเอาจริงนะตอนที่ผมเจอข่าวแล้วผมก็ตกใจนะครับว่าเฮ้ยอะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรมันจะมีโซเดียมแบบ 26,000 มิลลิกรัมคิดเป็น 1,300% ขนาดนั้นครับอันนั้นมันแบบหนักมากเกินนะครับคือกินห่อหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยครับหัวร่วงหมดแน่เลยครับไตพังไตระเบิดเลยครับเนี่ยโอ้โห อย่างนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอของกินอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเอะใจดูนิดนึงครับดูที่หน้าซองครับว่าปุ๊บพลังงานเท่าไหร่พลังงานแบบ500 600โอเคกินอิ่มได้ใช่ไหมดูน้ำตาลด้วยนะครับบางทีเกิดน้ำตาล100 กรัมอย่างเงี้ยอย่าไปกินมันอันนั้นก็เยอะเกินครับถึงเป็นเบาหวานครับไขมันตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ตัวโซเดียมนี่แหละครับสังเกตดูให้ดีครับไม่ได้เพื่อนๆจะแบบเฮ้ยอันนี้น่ากินจังดูรสชาติน่าอร่อยครับดูโซเดียมเบอร์26,000อะไรอย่างงี้นะครับระวังครับก็อย่าไปกินเขานะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับจากการรู้จักการเลือกของกินแบบนี้นะเรื่องเหมือนที่บอกไปว่าไอ้เจ้าพวกเนี่ยถึงมันจะมีปริมาณโซเดียมเยอะนะครับแต่เราไม่ได้กินเป็นประจำกินนานๆทีก็ได้แบบคือเอาจริงนะมันอร่อยต่อให้มันเป็นเมนูที่ง่ายๆแค่ใส่น้ำร้อนใส่เครื่องปรุงปุ๊บแต่มันอร่อยอ่ะคือมันเป็นหนึ่งในเมนูที่เราชอบกินนะครับทั้งทำง่ายและอร่อยด้วยเงี้ยที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วยถ้าเป็นของไทยนะถ้าเป็นของต่างชาติอ่ะแพงหน่อยบางทีซองหนึ่งแบบว่า70 80หรือซองหนึ่งก็700-700อย่างเงี้ยก็แพงหน่อยนึงนะครับแต่มันก็ได้รสชาติที่แตกต่างกันไปอันนี้แล้วแต่คนนะครับจริงๆแล้วอยากกินอะไรอ่ะก็กินเถอะครับขอแค่ออกกำลังกายครับต่อให้เราจะกินอะไรน้ำตาลเยอะกินไขมันเยอะของอ้วนโซเดียมเยอะแต่ถ้าเราออกกำลังกายเพียงพอครับไม่ต้องห่วงร่างกายแข็งแรงกินอะไรก็ได้ ในทางกลับกันครับเรากินนู่นกินนี่เลือกแทบตายครับแต่ไม่ออกกำลังกายเลยครับร่างกายก็ไม่แข็งแรงสุดอยู่ดีอันนี้มันอยู่ที่แต่ละคนเลยนะครับวันนี้ผมมีหน้าที่มาบอกต่อความรู้ที่ผมพอจะรู้จากอากู Google แนะนำเพื่อนๆต่ออีกทีนะครับโอเคเราได้มีเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับไว้ในโลกโซเชียลเนี่ยเขามีอะไรที่แชร์กันแล้วมันแบบน่าตื่นเต้นเหมือนแบบนี้อีกนะครับผมจะจับมารีวิวทดลองหรือว่าแสดงให้เห็นหรือว่าหาข้อมูลอะไรมาบอกต่อเพื่อนๆแบบนี้อีกนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปกินมาม่าก่อนดีกว่าเลือกสักหนึ่งซองสิโอ้โหมันเยอะเหลือเกินเลือกไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยโอเคไปครับสวัสดีครับสุดท้ายแล้วจบที่ basic สุดของเรา <laughs> ไป